พระนครคีรีคู่บ้านคู่เมืองเพชรบุรีเรา มันเลยเกิดเป็นภาพที่สวยงามนะครับ
ชีลีดเดอร์ของแต่ละคณะสีพร้อมนะคะ ส่งสัญญาณมือให้ด้วยนะคะ
โชว์ชูมือให้ครูทรายดูหน่อยลูก
แต่ละคณะสีพร้อมส่งสัญญาณมือให้ครูทรายนะคะ
โอเค โอเค
โอเคค่ะ และในลำดับต่อไปเป็นการแสดงพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในช้างน้อยเกมส์ครั้งที่ ห้าสิบสาม ขอเชิญผู้นำเชียร์ลีดเดอร์ ลงสู่สนาม
ครับแต่เขาไปซุ่มซ้อมมานาน โอ้เขาอยู่แล้วครับ บอกไว้ก่อน ไม่ได้พูดหรอก แต่งสีสีเขียวแต่งหน้าดูจัด เออมันจะมีมันจะมี เอ ไอ เซนเตอร์ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บางแอปพูดเกี่ยวกับเงินหมดเลย
และในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชมการแสดงชุดมาร์ชพรหมานุสรณ์ณ บัดนี้
พรหมา นุสรณ์เกิดเกียรติขจรแผ่ไกล น้ำเงินชมพู นั้นคู่ใจ เทิดนามไว้ ในใจเรา การเรียนการกีฬา ก้าวหน้าปัญญาให้เขา ปัญญาดีเด่น นั้นคู่เรา จงเพียรเฝ้ากระทำแต่ความดี พุทธสารชูพบเบิงเรารื่นเริงภูมิใจรักสามัคคี เป็นแสงธรรมส่องนำดวงชีวี ให้เรามีพัฒนาสถาพร พรหมา นุสรณ์ขอพรให้อยู่คู่ไทย สถาบันเมืองเพชรพดุงไว้ ไม่เกรียงไกรคงมั่นนิรันดร คชสารชูภพเพลิง เรารื่นเริงภูมิใจรักสามัคคี เป็นแสงธรรมส่องนำดวงชีวี ให้เรามีพัฒนาสถาพร พรหมานุสรณ์ขอพรให้อยู่คู่ไทย สถาบันเมืองเพชรพดุงไว้ ให้เกรียงไกรคงมั่นนิรันดร
ขอเสียงปรบมือให้การแสดงชุดมาร์ชพรหมานุสรณ์ค่ะ
สุดยอดมากครับ สวยงามสง่าเห็นไหมฮะ นามพรหมานุสรณ์ครับ
เป็นความต่างที่สามัคคี
ถูกต้องครับ
จะเห็นว่าแม้ว่าจะมีคณะสีถึงหกคณะ แต่สังเกตค่ะ ทั้งหกคณะนั้นยังมีเพลงและยังมีเลือดน้ำเงินชมพูเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
แสดงถึงความสามัคคีค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอภิชาติใจกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ได้มอบของที่ระลึกแทนคำขอบคุณให้แก่ท่านประธานในพิธีเปิด ท่านชัยยะอังกินันท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีค่ะและขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
เมื่อวานไม้สัก
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านชัยยะอังกินันท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่วันนี้ค่ะท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี ช้างน้อยเกมส์ครั้งที่ ห้าสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังต้องขอขอบพระคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่วันนี้ค่ะท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิด กีฬา